โดนกูดิโดนกูดิพวกเนี้ยโธ่
หน้าตาเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
เดินเข้ามาเลยหมดเลย
ยัง
เดินหน่อยนะ
เฮ้ยเอา
หลังสอนอหลังสอนอ
ยังก็สวัสดีครับวันนี้ผมมาเป็นตำรวจนะครับตำรวจเขาเรียกว่าตำรวจอะไรเราเป็นพวกผบสารวัตรอะไรอย่างงี้เนาะเราไม่ใช่พวกอาสาอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่เรากินเงินเดือนภาษีประชาชน
ใช่ไหมเพื่อน
ถูก
บอก
เราต้องทำหน้าที่ที่ดีสุดไป
บอกบอกชื่อหน่อยเองชื่ออะไรบอกชื่อไป
กูกูเจเลยครับ
เจเลิฟแล้วก็ไม่มีเคสนะเพื่อนเราแค่ขับดูเนาะอะไรผิดปกติเราเราจับใช่ไหม
ใช่ใช่มันไม่กล้าออกเราดำเนินคดีหนักไง
ใช่ไหมเพื่อน
ใช่
แล้วแบบคูณสิบอ่ะ
ใช่ถ้าไม่พอใจก็ติดต่อทนายอย่างเดียวครับคุยกับทนายอย่างเดียว
อันนี้ที่สูงสิงเขาเรียกว่าที่มั่วสุมนะเพื่อนนะไม่มีนะ
อืม
ไม่มีไม่มีลองมาถามดิเรามีเหตุการณ์อะไรผิดปกติไหมครับ
ถูก เออ
พี่จับชื่อเจลลี่ได้อะ
เอาจับใส่ไปเลย
ถามได้เรามีอะไร
ไม่แล้วมันมี
หมอครับมีอะไรมีเหตุการณ์อะไรผิดปกติไหมครับ
ขึ้นอ่ะ
ไม่มี
มาชนพี่อ่ะพี่ลงรถแล้วมาชน
หมอหมอช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ไหมใช่พวกเราป่ะ
อ๋อได้ค่ะ
พี่คิวใจอะครับ
รู้จักรู้จักแค่จิวลี่กับต้นน้
อันนี้เคสเคสก็มาแล้วนะเพื่อนมึงว่ามันจะไหวไหมเอางี้
ไม่ไหวไม่ไหวไอ้เหี้ยคนขับรถ
ไล่แบบเราไล่นะ
คนขับรถก็ตึงละคันไหนวะคันนี้ใช่ปะ
เอาเลยเดี๋ยวท่อมจัดหนักโอ้โห
รถใช่ปะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นตำรวจ
เขาวนมาอย่างนี้
รถอะไร
นี่เป็นอะไรอ่ะ
ถึงขึ้นสะพาน
ขึ้นมาไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เลยไหม
เลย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 
โอเครอรับเลยครับข้างล่างมาเลย จัดไปหลังย่าง
ไม่โดนหรอพี่
เอาเลยไม้หนึ่งเลย
ไกลไปวะ
นี่หัก
โว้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 
หักเขาหักมาเขาหักมาหักมา
หักใส่นะหักใส่นะหักใส่นะ
หักใส่อันนี้ตำรวจอันนี้ตำรวจ
โดนยิงมาดิดอน
ไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นนะ
ยิงอยู่
ไม่ขึ้นหรอพี่จริงไหมพี่
แลนด์มาร์กเลยนะไปนั่งสอนอแล้ว
ไล่ก่อน
ไม่ว่าดอน
เจอนั่งสอนอนะตึกปูนข้างสอนอ
ยิงอย่าระเบิดอะ
โอ้
ขวาหน้าแต่
สวยครับ
ขวาหมดแล้วรถตุนนะควันขึ้นหรือเปล่าวะหรือท่อวะเนี่ยน้ำหลังสอนอ
นี่ไงใช่ปะ
เขา
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
ปีย
รอมันเข้าก่อนเถอะยิงแล้ว
ยิงแม่งเลยยิงแม่งหมดเลย
ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว
ตึกพ่อลูกปราบกันครับผม
ยิงอีกปะ
เช็คสองครับเช็คสอง
ไม่ให้
เช็คสองครับเช็คสอง
เป็นสองครับ
อ่ะกูเยอะด้วยไง
ลงไม่ได้
ฉี่แตกแล้วมั้งมึงอะ
โอ้โห มันต้องถึงมือเราแล้วเพื่อนเนาะใช่ไหม
ถูก
ตำรวจด้วยครับคุณตำรวจ
เออ
ไม่เห็นต้องตึงขนาดนี้เลยตายโหงกันหมด
จับใหม่ใช่ปะ
แล้วกูติด
รองผบครับ
อ่า
ปล่อยไปไป
ปรับปิงแป๊บนึงนะมันปิงอะ
ไม่ขึ้นครับ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นพี่ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นรถไฟรถไฟ
ดอนยิงดอนเราได้โอกาสแล้ว
ตามไป
เลย
เราขอความยิงเลยดอนยิงเลย
ความความความห้ามยิงใช่ปะ
จัดไปยางนึงเลย
จัดหนึ่งอย่างครับ
ไปต่อต่อ
เขาเล่น
ขวาหน้าเฮ้ยโทษครับ ขวาหลังครับ
ครับ สวยครับ
ได้ละโดนละโดนละ
โดนกูดิโดนกูดิพวกเนี้ยโอ้
หน้าตาเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
เหลือตรงไหนเหลือตรงไหนหมดเลย
น่ายังยัง
เหลือไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเอา
เพื่อนพี่ตกไป
ผม
หลังสอนอหลังสอนอ
ยิงก็ลง
ครับผม
ไอ้นี่ใครขับเฉยเลยอะ
ล้างน้ำครับ
ไอ้เหี้ยอายเขาว่ะคนตึมเลย
ความนะความนะ
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอายเขาว่ะ
เหลือล้อไหนบ้าง
ไอ้เหี้ย
นั่นน่ะ
เอาให้สุดเลยหยุดที่การติดคุกนี้ไป โอ้ยความพยายามของสุดยอดจริงๆเลย เออ
แต่งนะครับ
ยิงให้โดนเธอเวียนหัวอ้วน
หมุนเป็นอะไรยิงยากที่ไหน
อันหนึ่งว่าน ครับ เราจึง
อันนี้ใครพี่คารับลักกี้กับใคร
ลักกี้กับเมอร์
สวยสวย
โอ้
โดนยาก
ตำรวจตาเก๋มาครับเนี่ย
โอ้โหยังนอนตาเขียว
ลักกี้ ตาเขมาซ่า
เล็งอยู่
ไอ้เหี้ยเราเราช้าดิ
เออ
โอ้โห
อ้วกแตก พอเถอะ
โดนละ
เอาเอาเถอะ
โดน
เอาเถอะอ้วกแตกแล้วเอา
โดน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 
พี่ท่อมดีกว่าเอาพี่ท่อมจับหน่อย ปล่อย
เป็นไงเพื่อนเราแบบ
เลือดจะหมด
เราก็เก่งอะเนาะใช่ไหม
โอ้ ถูกเพื่อน
ตายซะ
เจลนะครับ
จริง เจ๋
โอ้ยเจียวจริงเหรอ
เดี๋ยวคนตัว
เราแม่งเก่งจัด
ครับผม
มาเปิดกันได้
ถูกถูก